อัปเดตเรื่องราวสุดปังของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ หลังจากที่ช่วงเย็นๆที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่ทำให้เหล่าลิลลี่ และแฟนคลับทั่วโลกต้องตกตะลึง เมื่อเพลง FOR ของลิซ่าซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเพลงที่หวานและโรแมนติกที่สุดในอัลบั้ม EGO ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์วัยรุ่นชื่อดังระดับโลกอย่าง The Summer I Turned Pretty และหลังจากข่าวนั้นแพร่ออกไป ก็เกิดเสียงฮือฮาและแตกตื่นกันในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย เพลงของลิซ่า เพลงโปรดของเราถูกเปิดในซีรีส์ดังขนาดนี้ได้ยังไง มันคือโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ ล่าสุดทางฝั่งแฟนคลับอินเตอร์ เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวและบอกว่าลิซ่าต้องมีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ ทำไมถึงพูดแบบนั้น ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันมีกลิ่นของการสปอยครั้งใหญ่ซ่อนอยู่ครับ ย้อนกลับไปไม่นานก่อนหน้านี้ น้องได้มาอัปเดตใน Bubble เพื่อพูดคุยกับเหล่าลิลลี่ตามปกติ แต่การอัปเดตครั้งนั้นมันไม่ปกติครับ น้องโพสต์ภาพที่กำลังกินพิซซ่า พร้อมกับบอกว่าตอนนี้กำลังติดซีรีส์เรื่องนี้อย่างหนักกำลังนั่งดูอยู่เลย ซึ่งในตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเป็นเพียงการอัปเดตชีวิตประจำวันที่น่ารักน่ารักเท่านั้น แต่ในตอนนี้เหล่าลิลลี่อินเตอร์และนักสืบโซเชียลทั้งหลาย ฟันธงแล้วว่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการสปอย แฟนๆ วิเคราะห์กันอย่างจริงจังเลยครับว่า ทุกอย่างที่ลิซ่าทำมักจะมีการแอบซ่อนสปอยหรือคำใบ้อยู่ในนั้นเสมอ มันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว ลองคิดดูนะครับว่ามันอาจจะไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ลิซ่าจะต้องถ่ายรูปให้เห็นว่ากำลังดูทีวีเรื่องอะไรอยู่ เพื่อมาอัปเดตให้กับแฟนคลับ ถ้าลิซ่าแค่อยากจะอัปเดตว่ากำลังกินพิซซ่าชิ้นสุดท้ายอยู่นะ น้องอาจจะถ่ายแค่รูปพิซซ่าบนถาดหรือมือที่กำลังถือพิซซ่าก็ได้ แต่ลิซ่ากลับเลือกที่จะหยิบพิซซ่าขึ้นมา แล้วถ่ายภาพโดยมีฉากหลังเป็นจอทีวีที่กำลังฉายซีรีส์เรื่อง The Summer I Turned Pretty อยู่อย่างชัดเจน แฟนคลับอินเตอร์บอกว่า นี่คือการสปอยที่แนบเนียนที่สุด ไม่รับความเห็นต่างใด ๆ ทั้งสิ้น พวกเขาเชื่อมั่นว่าลิซ่าตั้งใจจะบอกใบ้เป็นนัยๆว่าผลงานของน้องกำลังจะไปโลดแล่นอยู่ในซีรีส์ดังเรื่องนี้นั่นเอง มันคือการวางแผนที่แยบยลและน่าทึ่งมากๆ สมกับเป็นลิซ่าจริง ๆ ครับ และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คือแฟนคลับที่ได้ดูซีรีส์ EP ล่าสุดแล้ว พวกเขาออกมาเล่าประสบการณ์และยืนยันว่า มันไม่ใช่แค่เปิดเพลงผ่านๆ หรือออกมาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับทุกคน เพลง FOR นั้นถูกเล่นไปเกือบ 1 นาทีเต็มๆเลยทีเดียว ซึ่งในโลกของการทำซีรีส์ การให้เวลากับเพลงประกอบนานถึง 1 นาทีใน 1 ตอน ถือว่ามีค่าและมีความหมายมากๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เพลงประกอบฉากธรรมดา แต่มันคือส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างบรรยากาศของซีนนั้นๆเลย โดยเพลง FOR ของลิซ่าถูกเปิดเป็นเพลงประกอบในฉากที่ตัวละครหลักกำลังจัดปาร์ตี้อยู่ในบ้านพักตากอากาศริมทะเล บรรยากาศของฉากนั้นเต็มไปด้วยความสุข ความฝัน และความรู้สึกของหนุ่มสาวที่กำลังมีความรัก ซึ่งเพลง FOR ที่มีเมโลดี้หวานๆ และเนื้อหาที่โรแมนติก ก็เข้าไปเสริม mood and tone ของฉากนั้นได้อย่างลงตัว และสมบูรณ์แบบที่สุด เหล่าลิลลี่อินเตอร์ที่ได้ดู กล่าวว่ามันคือสุดยอดการผสมผสานที่ลงตัวมาก คนที่ชอบเพลงนี้อยู่แล้ว พอได้มาเห็นเพลงโปรดของตัวเองเข้าไปอยู่ในซีรีส์ที่รัก มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกภูมิใจและทวีความรักในผลงานของลิซ่ามากขึ้นไปอีก มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าผลงานของศิลปินที่เรารัก มันโคตรจะเจ๋งเลย และมันพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า ทุกเพลงในอัลบั้ม EGO นั้นมีคุณภาพสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรในอัลบั้มก็สามารถถูกหยิบเอามาใช้งานในโปรดักชันระดับโลกได้ทุกเพลง ไม่มีเพลงไหนเลยที่รู้สึกว่าน่าเบื่อ หรือสนุกน้อยกว่ากัน ทุกเพลงล้วนมีคาแรคเตอร์ มีเอกลักษณ์ และมีเสน่ห์เป็นของตัวเองอย่างแท้จริงครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ตอนนี้แฟนๆ เริ่มใจเต้นและลุ้นกันต่อแล้วว่า เพลงอื่นๆ ที่เหลืออยู่ในอัลบั้ม EGO ของลิซ่านั้น จะมีโอกาสไปปรากฏตัวอยู่ในผลงานภาพยนตร์หรือซีรีส์ระดับโลกเรื่องไหนกันอีกบ้างครับ บางทีเพลงที่มีจังหวะเร็วๆ ก็อาจจะไปอยู่ในหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ หรือเพลงบัลลาดซึ้งๆ ก็อาจจะไปอยู่ในฉากเรียกน้ำตาของหนังรักเรื่องใหม่ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆสำหรับศิลปินระดับโลกคนนี้ครับ และตอกย้ำความปังเข้าไปอีก ตอนนี้ Official Playlist ของซีรีส์ The Summer I Turned Pretty ที่อยู่ใน Spotify ซึ่งเป็น playlist ที่รวบรวมเพลงประกอบทั้งหมดของซีรีส์ เขาได้มีการเพิ่มเพลง My For ของ Lisa เข้าไปอยู่ใน Tracklist เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะฟังเพลงนี้แบบเต็มๆ ในบรรยากาศของซีรีส์ ก็สามารถเข้าไป search หา playlist ที่ชื่อว่า The Summer I Turned Pretty Official Playlist ได้เลยครับ ซึ่ง playlist นี้มีคนกดเซฟไปกว่า 600,000 ครั้งแล้ว และหนึ่งในนั้นก็มีเพลงหวานสุดไพเราะของลิซ่ารวมอยู่ด้วย ถือเป็นการส่งต่อผลงานของลิซ่าไปสู่ผู้ฟังกลุ่มใหม่ๆทั่วโลกได้อย่างมหาศาลเลยครับ นี่คือการอัปเดตความปังจากฝั่งอินเตอร์ที่ออกมาฮือฮากันว่า เพลงของลิซ่านั้นได้โลดแล่นและเป็นที่ยอมรับในวงการแสดงระดับ